คุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
ครับ
ไม่
บ
คุณครูสวัสดีครับสวัสดี
กี่คนเอง
สวัสดีครับครู
เร็วๆแอนนา
สวัสดีค่ะ
อ๋อยูโร สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ในชั่วโมงที่2นะคะ เป็นชั่วโมงของคณิตศาสตร์นั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะขึ้นในเรื่องของการคูณ และการหารทศนิยมในหน่วยที่4นะคะ หรือว่าบทเรียนที่4ของเรา เดี๋ยววันนี้จะบอกว่าให้นักเรียนเตรียมทั้งหนังสือแล้วก็สมุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแบบทดสอบของหน่วยที่1 ซึ่งเรายังไม่ได้เก็บคะแนนนะคะ ในส่วนของ20 ข้อจะเก็บ 10 คะแนนก่อนนะ แบบทดสอบแรกก่อนนะคะ ในหน่วยที่1เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเตรียมสมุด มาไว้ท้ายชั่วโมงด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบ วันนี้เราจะขึ้นในส่วนของการคูณทศนิยมก่อนนะคะ อันดับแรกนักเรียนจะต้องรู้จักในส่วนของการคูณทศนิยมกับจำนวนนับก่อนนะคะ ซึ่งบอกแล้วว่าจำนวนนับเป็นจำนวนตั้งแต่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวในส่วนแรกจะให้นักเรียนดูตัวอย่างในเรื่องของการคูณกับจำนวนนับนักเรียนดูตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอแจ้งในส่วนของจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับเรื่องนี้ก็เพื่อที่จะให้นักเรียนนะคะสามารถหาผลคูณของทศนิยมกับจำนวนนับได้ เวลาเราไปซื้อของหรือ ในชีวิตประจำวันเรามักจะเจอทศนิยมอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าดินสอในราคา 5.50 บาทเนี้ย นักเรียนซื้อ4แท่งเป็นจำนวนเท่าไหร่ จะมีวิธีคิดเป็นแบบไหนนะคะ อันดับแรกให้นักเรียนดูตัวอย่างอันนี้ก่อน สมมติว่าคุณครูนะคะมีแก้วน้ำนะคะ กล่องละ6ใบอยู่4กล่อง ถ้าเกิดว่าคุณครูจะใช้วิธีการคูณ คุณครูจะคูณได้อย่างไรนะคะ มีแก้วน้ำอยู่กล่องละ6ใบนะคะ และกล่องนั้นก็มีอยู่4กล่อง
24ครับ
เราทราบผลลัพธ์ว่าได้ 24 จากไหนเอ่ย ก่อนอื่นเลยนักเรียนก็จะต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนใช่ไหมคะ เพื่อหาแสดงการหาจำนวนทั้งหมด 24 ใบเมื่อสักครู่ที่นักเรียนตอบนะคะ จะเป็นผลลัพธ์ แต่ก่อนที่นักเรียนจะเป็นผลลัพธ์นักเรียนจะต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อน ซึ่งจำนวนนับก็จะได้เป็น4คูณ6หรือว่า6คูณ4นั่นเอง เพราะว่ามีแก้วน้ำบรรจุทั้งหมด6ใบ แล้วก็มีกล่องอยู่ทั้งหมด4ใบนะคะ นักเรียนก็นำประโยคสัญลักษณ์ หรือว่านำวัสดุนะคะ หรือจำนวนนับที่ได้นะคะ มาคูณกันก็จะได้เป็น4คูณ6หรือว่า6คูณด้วย4นะคะ ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับ 24 ต่อไปทีนี้จะเป็นกิจกรรมในส่วนของทศนิยมและ นักเรียนดูจากตารางค่ะ ตารางนี้เป็นตารางส่วน 10 นะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราแบ่งนะคะ จะได้เป็นส่วนที่เท่าๆกันก็คือทั้งหมด 10 ส่วนใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาสังเกตให้นักเรียนสังเกตส่วนที่ระบายสีจะได้ออกมาเป็นทศนิยม หรือเป็นเศษส่วนถ้า 0.3 เราจะได้เป็นเศษส่วนเท่าไหร่ 0.3
3/10ครับ
ถูกต้องค่ะ เราจะได้เป็น3ส่วน10นะคะ เนื่องจากว่ามีทั้งหมด 10 ส่วนและ 3 ก็คือส่วนที่ระบายสีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทั้ง 3 รูปนี้เราก็จะได้เป็น 0.3 ทั้งหมดนะคะ ต่อมาทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณครูนำมาบวกกันนะคะ ก็จะได้เป็น 0.3 ทั้งหมด 3 ครั้งนะคะ นักเรียนจับบวกกันเป็นทศนิยมนะคะ จะได้ 0.3 บวก 0.3 แล้วก็บวก 0.3 ทั้งหมด 3 ครั้ง เพราะว่ามันมี 3 รูปภาพนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ 0.9 เมื่อนำมารวมกันเห็นไหมคะ เมื่อนำมารวมกันเราจะได้ทั้งหมด 1 รูปภาพนะคะ แล้วก็จากส่วนที่ระบายสีเอามารวมกันก็จะได้เป็น 9 ส่วนต่อ 10 ส่วนนะคะ จากนั้นทีนี้เมื่อเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกแล้ว นักเรียนจะเห็นว่า นักเรียนลองดูว่าถ้าเรานำมาเขียนในการคูณเราจะเขียนได้ว่าอย่างไร ในข้อนี้ ถ้าลองให้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ของการคูณจาก 0.3 บวก 0.3 บวก 0.3 เท่ากับ 0.9 เราจะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์ของการคูณอย่างไรบ้าง
0.3 คูณ 3ครับ
เราจะได้ทั้งหมด 0.3 คูณด้วย 3 หรือ 3 คูณด้วย 0.3 3 นี่มาจากไหน มาจากรูปภาพของเศษส่วนทั้งหมดกี่ภาพคะ ทั้งหมด 3 ภาพใช่ไหมคะ นักเรียนจะเห็นว่า 0.3 ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 และก็ภาพที่ 3 ซึ่งเขาบวกกันกี่ครั้ง 3 ครั้ง เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำมาเขียนในประโยคสัญลักษณ์ของการคูณ เราก็จะได้เป็น 3 คูณด้วย 0.3 หรือ 0.3 คูณด้วย 3 นะคะ เราจะได้เท่ากับ 0.9 นั่นเอง นี่คือประโยคสัญลักษณ์ของการคูณค่ะ ต่อมาทีนี้ให้นักเรียนดูภาพต่อมาบ้าง ในรูปนี้นะคะจะเห็นว่าเศษส่วนที่เป็นจำนวนเต็มเนี่ยมีทั้งหมด1ลูก และส่วนที่ระบายสี อีกในรูปที่2ก็คือ2ส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรานำมาเขียนเป็นทศนิยม เราจะได้จำนวนนับเท่ากับ1 1ในที่นี้ก็คือจำนวนเต็มของสีฟ้านี้นะคะ และก็2 2นี้มาจากส่วนที่ระบายสีของรูปที่2เราจึงได้เป็น 1.2 ต่อมาดูสีเหลืองบ้าง สีเหลืองนะคะเหมือนเดิม เราได้เป็นจำนวนนับเท่ากับ1 เพราะว่าในรูปนี้มันเต็มรูปก็คือ1ลูก ถ้าเต็ม10ส่วนอย่างนี้เราเรียกว่า1ลูกนะคะ100ส่วนถ้าเต็มแบบนี้เราก็เรียกว่า1ลูกเหมือนกัน ก็คือเป็นจำนวนนับ1นะ ต่อมาทีนี้เราได้ 1.2 พร้อมกันแล้ว2อัน ถ้าเป็นแบบนี้นักเรียนจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ในการบวกได้อย่างไร ถ้านำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ในการบวกนักเรียนจะได้เป็น 1.2 บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วย
1.2
บวกด้วย 1.2 เหมือนเดิม เพราะว่ามีทั้งหมดกี่ลูก มีทั้งหมดแค่2ลูก เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้ เวลาบวกทศนิยมนะคะ
2.4ครับ
หลักหน่วยหรือหลักส่วนหน่วยนะคะ บวกด้วยหลักหน่วยเหมือนเดิม หลักแรกได้เท่า หลักหน่วยแรกได้เท่ากับ4 และหลักจำนวนนับค่ะ
2ครับ
ได้เท่ากับ2 เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราเขียนในรูปของ
2.4ครับ
ถ้าเราเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ของการบวก เราจะได้เป็น 1.2 บวก 1.2 เท่ากับ 2.4 ต่อมาทีนี้ เขียนในรูปของการคูณบ้าง อันนี้เป็นการบวก ต่อไปเป็นการคูณบ้าง การคูณประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เราจะได้ว่าอย่างไร
1.2คูณ1.2ครับ
1.2 คูณด้วย 1.2 ไม่ใช่ดิ มันต้องคูณด้วยกี่ลูก
สองค่ะ
ต้องคูณด้วย 2
คูณ 2ครับ
สอง
ลูก จะเท่ากับ 2.4
4
อันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ของการคูณ การบวกกับการคูณมันจะต่างกันตรงที่อันนี้บวก 1.2 เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ต้องเป็นนักเรียนดูตารางนี้ จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ยังไง
0.15 บวก 0.15 ครับ
การบวกก็เท่ากับ 0.15 บวกด้วย 0.15 นะคะ ต่อมาทีนี้ถ้าเราเขียนในรูปของการคูณ
0.15 คูณ 2 ครับ
คูณด้วย 2 นะคะ อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์แรก การบวก แล้วก็อันนี้คือการคูณ โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ ในเรื่องของจำนวนนับ และแสดงวิธีหาผลคูณนักเรียนดูตัวอย่างที่ 1 ค่ะ เขาให้จำนวนนับมาก็คือ 6 นะคะ คูณด้วย 0.9 นักเรียน หรือความหมายมันก็ 0.9 บวกกันทั้งหมดกี่ครั้งคะ ทั้งหมดกี่ครั้ง
6 ครั้งครับ
ทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแสดงวิธีทำ นักเรียนต้องลอกประโยคสัญลักษณ์ลงมาก่อน จากนั้นค่อยมาจัดการกระจายเป็นการบวกนะคะ ซึ่งในข้อนี้นักเรียนจะต้องนำทศนิยมหรือ 0.9 มาบวกกันทั้งหมด 6 ครั้ง นักเรียนดูครบไหม 1 2 3 4 5 6 โอเคครบ จากนั้นเวลาตั้งบวกนักเรียนตั้งให้ตรงหลักเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ผลลัพธ์เราก็จะได้เท่ากับ 5.4 นั่นเอง หรือเอา 6 ไปคูณด้วย 9 นั่นแหละ แล้วคำตอบก็เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ เพราะว่าเป็น 0.9 1 ตำแหน่ง อันนี้ในข้อที่ 1 นะคะ ต่อไปทีนี้ เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 81 ค่ะ ทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า 81 นะคะ ให้เราเขียนให้อยู่ในรูปของการบวกและหาผลลัพธ์จำนวนนับที่ได้นะคะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าจากรูปจะเป็นรูปภาพใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นทศนิยมเท่ากับ 0.8 0.8 นะคะ ทีนี้จากรูปแสดงว่านักเรียนเริ่มต้นก่อนคำว่าจากรูปแสดงว่าในรูปมีเศษส่วนทั้งหมดกี่อัน มีกี่รูป มีกี่รูปคะ หน้า 81 หน้าเดียวกันไหม มีทั้งหมดกี่รูปเศษ
5 ลูกครับ
ทศนิยม มีทั้งหมด 5 รูปแสดงว่าบวกกันกี่ครั้ง ใช่ไหมคะได้เท่ากับ
1.40
40 แต่ว่าในที่นี้มันเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นข้อนี้จะต้องเท่ากับ 4 นะคะ
สี่
ลำดับต่อมานะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ หน้าเดียวกันไหมอ่ะใช่อันนี้ไหมอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณค่ะจะได้เป็น5ลูกคูณด้วย 0.8 นะคะจากรูปของทศนิยม ดังนั้น เราจึงสรุปข้อนี้ได้ว่า5คูณด้วย 0.8 เท่ากับ 4 นะคะ อันนี้คือข้อที่1นะต่อไปข้อที่2ข้อที่2ที่2เป็นตารางส่วนอะไรคะส่วน100ทศนิยมที่ให้มาคือ 0.73 มีทั้งหมดกี่ลูกคะ
3ครับ
มีทั้งหมด3ลูกเพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วประโยคสัญลักษณ์การบวกนะคะเริ่มที่คำว่าจากรูป เริ่มที่คำว่าจากรูปนะคะแสดงว่า 0.73 บวกกันมา กี่ครั้ง3ครั้ง บวกด้วย 0.73 นักเรียนตั้งการบวกเป็นแนวตั้งได้เลยหลักหน่วยตรงหลักหน่วยหลักสิบตรงหลักสิบค่ะ ถ้าเกิดว่ามันเกินมันจะต้องเป็นจำนวนเต็มนะคะข้อนี้จะต้องเกิน1แน่นอน จะได้เท่ากับทศนิยมนะคะเป็น2ตำแหน่ง ข้อนี้เท่ากับเท่าไหร่
2.19ครับ
2.19ถูกต้อง ต่อมาทีนี้นักเรียนก็เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณค่ะ บรรทัดที่2นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณซึ่งในที่นี้มีทั้งหมด3ลูกก็เปลี่ยนเป็น3คูณด้วย 0.73 ซึ่งเป็นทศนิยมที่เขากำหนดมาให้ แค่เขียน ข้อที่3ทศนิยมที่ให้มาคือ0.216 นะคะ ทีนี้นักเรียนก็สรุปก่อนค่ะจากรูปก่อน
2ครับ
2ครั้งเพราะว่ามีแค่จำนวน2ลูก ตั้งบวกเป็นทศนิยมปกติ ได้เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนการบวกปกติ 216บวก216
0.432ครับ
0.432 โอเค ต่อมาทีนี้เขียนให้อยู่ในรูปของการคูณ ข้อนี้มีจำนวน 2ลูก
2 คูณ 0.216 ครับ
คูณด้วย 0.216 เสร็จแล้วทีนี้3ข้อ นั้นแสดงว่าการคูณจำนวนนับกับทศนิยมนะคะ นักเรียนอาจจะทำได้โดยการบวกทศนิยมซ้ำๆกัน และจำนวนของทศนิยมที่นำมาบวกกันก็ต้องเท่ากับจำนวนนับ อันนี้เป็นหลักของการคูณจำนวนนับและทศนิยมนะคะทีนี้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นแบบทดสอบให้เตรียมสมุดนะคะ ทีนี้ในส่วนของแบบทดสอบนะคะ เดี๋ยวจะขอชี้แจงก่อนว่าแต่ละส่วนทำอย่างไรนะคะ ทีนี้แบบทดสอบครั้งที่1นักเรียนเขียนหัวลงไปแล้วก็วันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันที่ และเขียนแบบทดสอบครั้งที่1ไว้ด้วยนะทีนี้ในส่วนของตอนที่1นะคะ เดี๋ยวคงต่อในช่วงคาบการบ้านนะ อันนี้ให้ทำเองนะคะ ทั้งหมด 20 คะแนนนะคะ ทีนี้ตอนที่1ให้พิจารณาเศษส่วนต่อไปนี้นะคะ ก็คือข้อที่1นักเรียนจะต้องลอกโจทย์ลงไป ลอกโจทย์นะคะ ลอกโจทย์ ให้เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมาก ลอกโจทย์เป็นข้อ1เสร็จปุ๊บข้อแล้วก็เว้น1บรรทัดเพื่อตอบนะคะข้อ1 2 3 เดี๋ยวจะขออธิบายก่อนแล้วเดี๋ยวท้ายชั่วโมงให้นักเรียนค่อยลอกโจทย์ตามนะต่อไปส่วนที่2ค่ะ ส่วนที่2ให้พิจารณาและแสดงวิธีทำ ข้อนี้นักเรียนจะต้องดูก่อนว่าวิธีทำที่คุณครูทำมาให้ถูกหรือผิด ถ้าผิดให้นักเรียนตอบว่าผิดแล้วก็แก้ไขมา โจทย์ไม่ต้องลอก อันนี้โจทย์ไม่ต้องลอกนะคะ ให้ดูว่าวิธีทำที่คุณครูทำมาผิดหรือถูกตรงไหน ถ้าผิดก็ให้แก้ด้วยปากกาสีแดง โอเคนะ ให้แก้ด้วยปากกาสีแดงนะคะ ไม่ต้องลอกโจทย์ ต่อไปส่วนที่2ข้อนะคะ ให้พิจารณาว่าถูกหรือผิดอย่างไร ตอนที่3ค่ะ ตอนที่3อันนี้สำคัญนักเรียนจะต้องลอกโจทย์ ตอนที่3นะคะ จะเป็นการฝึกโยงเส้นและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ นักเรียนต้องลอกโจทย์ตรงนี้ลงไป และโยงเส้นจับคู่ให้ถูกต้อง ซึ่งบางคู่ที่ให้มาอาจจะไม่ตรงนะคะ นักเรียนต้องดูดีๆว่าได้ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็โยงเส้นจับคู่เองแบ่งระหว่างคู่เอง ตรงนี้ไม่ต้องเขียน ตรงจุดประสงค์ไม่ต้องเขียน แค่เขียนตรงโยงเส้นจับคู่ แล้วก็เขียนตรงตัวเลขลงมาให้ตรงกันแค่นั้นพอ ต่อไปทีนี้ตอนที่4 ตอนที่4ให้เลือกคำตอบ อันนี้ก็เช่นกัน อันนี้ไม่ต้องลอกโจทย์ ไม่ต้องลอกโจทย์ ให้ตอบเป็นข้อ1กอไก่ ข้อ2ขอไข่ ข้อ3คอควายอย่างนี้นะคะ ตอบแบบอะไรก็ได้ ให้เลือกคำตอบนะคะ กอไข่ ขอไข่ คอควาย งองู 4 ข้อ 4 ตัวเลือกมี 3 ข้อนะคะ ข้อไหนถูก เหมือนกับอย่างเช่นข้อ1 ข้อใดถูกอย่างเงี้ย หนูก็ตอบมาเป็นพยัญชนะ ข้อ1กอไก่ ข้อ2ขอไข่อะไรตอบเหมือนที่เราตอบ เวลาเราทำแบบทดสอบอะค่ะ ในตอนนี้ไม่ต้องลอกโจทย์นะ แต่แค่อ่านโจทย์ดีๆ ต่อไปส่วนตอนที่5 เป็นขั้นตอนของการแสดงวิธีทำ ข้อนี้นะคะ ไม่ต้องแสดงวิธีทำ เอาเฉพาะคำตอบ ย้ำนะคะ เอาเฉพาะคำตอบ หนูต้องไปแสดงวิธีทำด้านนอกนะคะ แล้วก็เอาเฉพาะคำตอบ อันนี้จะบอกว่าเอาเฉพาะคำตอบไม่ต้องแสดงวิธีทำ แต่ว่าต้องลอกโจทย์ลงไปนะ โอเค ครบทั้งหมดมี5ตอนนะคะ ในส่วนของแบบทดสอบนะ ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ตอนที่1นะคะ แบบทดสอบ ข้อ1มีทั้งหมด3ข้อ ให้ลอกโจทย์ลงไปทุกข้อ และก็เว้น1บรรทัดเพื่อตอบคำถาม ขอย้ำว่า เวลาเขียนนะคะ ลายมือนะคะ เวลาตรวจมันตรวจยาก ต่อไป ข้อ2 พิจารณาและแสดงวิธีทำด้วยปากกาสีแดงตัวบรรจง ไม่ต้องลอกโจทย์ แต่แสดงวิธีแก้ไขมา ว่าตรงส่วนไหนมันผิด คุณดู มันมีส่วนไหนผิดหรือเปล่า ต้องมีแหละ ถ้าไม่มีหนูก็ตอบว่าถูก ถ้ามีหนูก็ตอบว่าผิด แล้วก็แก้ไขมาแค่นั้นข้อที่2 ข้อที่3 อันนี้ต้องลอกทั้งหมดนะคะ ยกเว้นจุดประสงค์การเรียนรู้ไม่ต้องลอก แต่แค่แจ้งไว้เฉยๆว่า ถ้าคุณทำแบบทดสอบนี้แล้ว คุณสามารถหาผลลบของเศษส่วนและจำนวนคละได้ อันนี้ในส่วนของบทที่1 อันนี้ลอกลงไปให้หมดเลย แล้วก็โยงเส้นมาให้ด้วยนะคะ คุณจะใช้สีใช้ปากกาสีอะไรก็แล้วแต่ได้หมด แต่โจทย์คุณก็ต้องเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ อาจจะตีตารางตามรูปภาพเขาก็ได้แล้วแต่นะคะ แต่ว่าทางที่ดีก็เขียนแค่โจทย์ลงมาก็พอแล้วลูก แล้วก็ให้มันตรงกันพอ ตอนที่4นะคะ ให้เติมคำตอบหรือเลือกคำตอบนะคะ ไม่ต้อง อันนี้ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ ข้อ1ตอบได้เลยกอไก่อย่างเงี้ย ข้อ2ตอบขอไข่ ข้อ3ตอบคอควายอย่างเงี้ย ตอบมาเลยตอนนี้ แล้วก็ตอนที่5นะคะ เอาเฉพาะคำตอบแต่ต้องลอกโจทย์ไม่ต้องแสดงวิธีทำ โอเคเนาะ เข้าใจเนาะ ทีนี้อันนี้ก็จะฝากเป็นในส่วนของการบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ส่งในวันนี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะต้องส่งแบบทดสอบแล้วก็แบบฝึกหัดในหน้าที่ 81 นะคะ มีส่วนไหนที่ยังไม่เข้าใจบ้าง ข้อที่1
ครูครับ
ค่ะ ถามได้เลย
ขอดู ตอนที่
หนึ่งหน้า คุณมองเห็นโจทย์ชัดเจนใช่ไหม
ขอดูคำตอบข้อ2นะครับ
คำตอบข้อ2แล้วก็ข้อ3ข้อนี้บอกไว้เลยส่วนใหญ่อะเดา แล้วก็ข้อ5 ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ